Hilux Revo Presents สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวาน
สนับสนุนโดย
มิงกะลาบา สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับเฮาในรายการไฮลักรีโว present สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวาน <laughs> ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สนุกจริง ๆ เลยนะคะ ต้องบอกค่ะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับวัฒนธรรม ศิลปะความสนุกสนานของพี่น้องชาวพม่าของเรานั่นเองค่ะเผาพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ตลาดกุ้งนั่นเองค่ะ มองไปข้างหลังตรงนี้โอ้โหเขาบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นชุมชนที่พี่น้องชาวพม่านั้น อยู่กันเยอะมากๆเลยนะ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าว่าความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงบ้าง ว่าแต่ว่าตอนนี้ หิวข้าวแล้วว่าไปหาอะไรกินกันไหมไปไปข้างในค่ะ หิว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 คุณผู้ชมค่ะ แต่โชคดีนะคะพอเจอร้านขายอาหารแล้วเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกินบ้าง สวัสดีจ้าชื่ออะไรคะ
สารจ้ะ
จ้ามาอยู่ในเมืองไทยนานหรือยัง
ไปไปมามานี่แหละ
ไปไปมามาอันนี้เราขายอาหารใช่ไหมมีอะไรบ้างคะ
อันนี้ของพม่า
อันนี้ของพม่า
ข้าวซวยเต้า
อะไรนะ
ข้าวซวยเต้า
ข้าวซอยต้วย
อืมข้าวซวยเต้า
ข้าวซอยข้าวซอยต่อย
จ้ะ
ข้าวซอยต่อยเออแล้วรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
ใส่ซอสใส่ชูรสใส่เผ็ดเดี๋ยวมายำอ่ะ
คือเป็นลักษณะคล้ายๆยำและอันนี้อะไรอะน่ากินมากเลยอะ
มาเป็นยำ จ้ะ นี่ก็ขนมปูเปี๊ยะ
ขนมปอเปี๊ยะ
คนพม่าเรียกว่าตาเล่
ปอเปี๊ยะใหญ่มากเลยอะโอ
อืม้
ยตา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 ยอันนี้ชิ้นนี้ของเผาเขาจองนะคะ โอเคอะมาลองเมนูนี้กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมหิวมากแล้วต้องจานหลักก่อนนะ
<laughs>
ขอชิมเมนูนี้ค่ะทำเลยค่ะ
จ้ะ
มาไม้เผาชิมอุ้ยคุณผู้ชมดูดิ คือดูแบบนี้นะ ได้สองอย่างเป็นผัดสปาเกตตี้ก็ได้ หรือว่าเป็นกิมจิก็ได้ อืม หอม เออ เดี๋ยวกินก่อนนะ อืม มันมีอะไรกรอบๆด้วยอะค่ะ
กระเทียมทอดจ้ะ
อืม คุณผู้ชม รสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะ ตอนกัดเนี่ยมันจะมีกรอบ กุ๊บกุ๊บกุ๊บก็คือกระเทียมทอด
จ้ะ
อืม อร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็มีแตงกวาซอยค่ะ อูมามิอร่อยมากเลย ชิมอันนี้นะคะอ่ะถือไว้ก่อนฝาก
จ้ะ อืม
เอออันนี้ปอเปี๊ยะทอด
จ้ะ
อืมคือแป้งเนี่ยก็เป็นแป้งแบบปอเปี๊ยะนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะแต่ว่า ความแซ่บความอร่อยจะอยู่ที่น้ำซอสเราพอบีบมะนาวเข้าไปอืมอร่อยสำหรับใครอยากมาชิมนะคะก็แวะมาที่ชุมชนแห่งนี้ได้เลยนะคะวันนี้
จ้ะ
ขอบคุณพี่สารมากๆแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไม่รู้ สายไม่ออก
ไม่ไม่เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นภาษาบ้านเลยภาษาบ้านเลยเขาพูดว่าอะไร
พันธพม่ากะยาฮูยาฮู
ยาฮูอ๋อยาฮูแล้วมันมันมันเป็นอะไรคะมันเป็นข้าวกับอะไรอะ
ก็เขาขโยนะเขาไม่อยู่
เป็นข้าวเหนียวเหมือนวิธีนึ่งข้าวใช่ไหมคะแต่ว่าที่พม่าจะเรียกว่ายาฮู
เออวันวัน
นี่คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเผาขอลองทำนะคะยาฮู ยาฮูคุณผู้ชมค่ะ ยาฮูนะคะก็จะกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะซึ่งทุกคนเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าช่วยกันกวนแบบนี้ค่ะแล้วก็มาแบ่งกันกินนะจะได้มีโชคมีลาภแล้วก็เรื่องอะไรที่ไม่ดีนะคะจะได้หลุดออกไปเหมือนเป็นประเพณีนั่นเอง บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> นี่ก็เป็นความน่ารักนะคะของพี่น้องชาวเมียนมานั่นเองค่ะต้องบอกว่ากิจกรรมที่เราเห็นข้างหลังนี้นะคุณผู้ชมค่ะทุกคนเนี่ยเขาก็จะมาร่วมกันนะคะทำยาฮูนั่นเองหนึ่งปีเกิดขึ้นหนึ่งครั้งค่ะและต้องบอกเลยนะว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจกันค่ะหลังจากทุกคนมาช่วยกันลงไม้ลงมือแล้วก็จะแบ่งยาฮูนี่แหละแบ่งกันกินคนละเล็กคนละน้อยนะคะนี่เป็นความน่ารักสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะอยากจะเจอกับวัฒนธรรมดีๆแบบนี้ความสนุกสนานแบบนี้ไปเจอกันได้เลยนะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะเพราะเรามีคอนเสิร์ตใหญ่นั่นคือ Hilux Revo Presents สบายดีทีวี AEC มิวสิค คาราวาน <laughs> ทำตัวให้ว่างค่ะแล้วไปสนุกด้วยกันนะคะที่โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพ หกสิบ อำเภอเมืองจังหวัดระนองนั่นเองค่ะขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ทำให้เราได้สนุกกันขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo แกร่งจริง หนึบจริง ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิมไลปอนเอฟสูตรอนามัย ใส่ใจลดโลกร้อนโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิต รักคือพลังของชีวิตโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิต True Move H สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H ตู้เติมเงินออนไลน์ เอ เจ เติมสบาย ง่ายทุกการจ่ายสบายทุกการเติมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่อืด ครีมอาบน้ำและสบู่ก้อนฟอเร่อาบเสน่ห์ให้ผิวสวย ผงซักฟอกโปร คราบกระจุยหมองกระเด็นเหม็นกระเจิง คราบหนักที่ว่าแน่ยังแพ้มือโปร วีกิฟต์ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย และข่าวช่องรสแท้กาแฟไทย
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะกำลังสนุกเลยแต่เวลาหมดอีกแล้วนะคะวันพรุ่งนี้กลับมาเจอกับเผาได้ใหม่ในรายการไฮลักซ์รีโว presents สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวาน วันนี้ต้องพูดว่าเจ๊โจแม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เฮ้ย เผาเนี่ยต้องกลับไปทำงานอีกแล้วดูสิคะพี่ๆเนี่ยรอเผาทำงานใหญ่เลยมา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 ทำงานบ๊ายบายนะคะคุณผู้ชมวันนี้เจอกันค่ะมามาค่ะมาช่วยทำแล้วนะคะ
สบายดีทีวี ชวนมาร่วมมหกรรมดนตรี เชื่อมสัมพันธภาพด้านดนตรีใน Hilux Revo Presents สบายดีทีวี AEC Music Caravan พบกับศิลปินยอดนิยมแห่งปี ใบเตยอาสยาม กระแตกระต่ายอาสยาม บาวีอาสยาม ลูลูลาล่าอาสยาม นุ้ยสุวีนาอาสยาม เข้าชมฟรี พร้อมกิจกรรมร่วมสนุกมากมาย ในบรรยากาศมิตรภาพแบบ AEC เสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ที่โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ หกสิบ อำเภอเมืองจังหวัดระนอง
Hilux Revo Presents สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวาน